อาจารย์ง่ายจังง่าย
กูว่าไม่รอดกูว่า ฝันที่ว่าวาดไว้ว่าจะไปเล่นน้ำต่อกูว่าไม่รอด
ฝันที่ไม่กล้าฝัน
กูว่าได้นอนที่โรงแรมนี่แหละ
มึง มาแล้วก็ต้องเล่นฝืนหน่อย จองโรงแรมแบบอะไรนะมีสไลเดอร์มีสระว่ายน้ำหนึ่ง
พวกในสไลเดอร์นั้นหนึ่ง
เอออ่ะฉี่ราดเลยหนึ่ง
มึงทำไมเขายังไม่ลงกันมาวะ
เขาเริ่มแล้วน่าจะใกล้แล้วแหละ
กูว่ามันเกินครึ่งชั่วโมง
ไม่ได้นอนอย่าหาทำนะ แกงกุหลาบไฟ
สวัสดีค่ะ
วายุตา
อันนี้คือวายุตานะคะ
ใช่ธาตุลม
ค่ะ วายุตานะคะธาตุลมค่ะดูจากผมนะคะ
เอออ่ะเตียงเสริม
เตียงเสริม
ห้องดับจิตไม่วันนี้จะเบียด ฉันจะนอนเบียด
เตียงเสริมที่ เอาผ้ามาปู
ซ้าย ซ้าย ไข่แกง อ่ะ อะไรวะ
เอาไปเอาไปเจ็บหลบเจ็บหลบ
มึงเปล่า
ไอ้กูหายไปไหน
หมดแล้วมั้งวันนี้หมดแล้วชาร์จแบตแล้ว
เอาไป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 
สงสัยไม่ได้กินน้ำมะนาวกับน้ำอุ่น
วอร์ม
ก่อนถ่ายรายการ
วอร์มวอร์มพี่วอร์มเร็ว ต้องปั่นปั่นปั่นไล่ไปเรื่อย
เลือดเอาอีก
มาลงรอน
เอ อ
ไว้วันไม่เหมือนเคยกับ โอเค มึงเสียงว่า
เออเออเจ้าโดนขโมยเสียงแล้ว มีหาง
เราเยอะแล้ววันเนี้ย
ใช่
ไม่อยู่ที่อะไร
ลงจากตำแหน่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูต้องเติมไว้ก่อนคืนเดี๋ยวไปชาร์จแบต
มันล่องลอยไม่ไหว เพื่อให้กับความฝัน ฝัน ฝัน ฉันชอบมันจังเลยอยากให้ใจ
วาย
ต้องลง story อะไรเงี้ย
เอาสิมึง
มันเข้าไม่ได้เลยเหรอ?